สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ตีนผีม้วนริมแบนกับจักรเย็บผ้า Brother รุ่น A80 นะคะ ลักษณะตีนผีนะคะม้วนริมแบนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบนสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าใช้ลายไหนบ้าง ลายที่ใช้นะคะจะใช้ลายที่1นะคะ ลายเส้นตรงธรรมดานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นความถี่ห่างของฝีเข็มนะคะ ถ้าเรากดลบนะคะ ฝีเข็มก็จะถี่ ถ้าเรากดบวกฝีเข็มก็จะห่างขึ้นนะคะ ถ้าเป็นผ้าชีฟองก็ใช้ประมาณ 2.5 ก็ได้ แต่ถ้าเป็นผ้าคอตตอนก็ใช้ 3 ได้เลย กดบวกขึ้นได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะข้างล่างจะเป็นปรับเปลี่ยนตำแหน่งเข็มนะคะ ถ้าเป็นกรณีเส้นตรงค่ะ ให้กดบวกขึ้นไป 3.5 นะคะ ให้เข็มอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ เมื่อได้แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตีนผีกันนะคะ วิธีการเปลี่ยนตีนผีนะคะ กดคลิปออนสีดำเข้าหาตัวค่ะ ตีนผีก็จะร่วงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราใส่ตีนผีม้วนริมแบนเข้าไปค่ะ วางก้านเหล็กนะคะ ให้ตรงกับช่องของตีนผีตรงนี้นะคะ แล้วเรายก ก้านตีนผีลงนะคะ ให้เขางับลงแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองม้วนริมแบนกันเลยค่ะ ปัดด้ายทั้งสองเส้นนะคะ เข้าช่องตีนผีตรงนี้แล้วก็ปัดไปด้านหลังนะคะ ม้วนริมแบนจะมี2วิธีนะคะ วิธีแรกเราตัด ปลายผ้าให้เฉียง 45 องศาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เฉียง 45 องศา แล้วเราสอดผ้าเข้าไปค่ะ สอดผ้าที่เราตัดเฉียง 45 องศา เข้าไปในช่องนี้นะคะ เข้าไปในช่องตีนผีตรงนี้ สอดผ้าให้เลย ตรงช่องนี้นะคะ แล้วเรายกก้านตีนผีลงค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็เหยียบที่มอเตอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งความเร็วไว้ที่เครื่องนะคะ หรือควบคุมความเร็วที่เท้าของเราก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านที่เราม้วนเสร็จแล้ว ด้านหลังเก็บริมเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยนะคะ วิธีที่2นะคะ เราวางก้านตีนผีลง หมุนวงล้อเข้าหาตัวนะคะ เพื่อให้เส้นด้าย เขากินเข้าไปในผ้านะคะ เสร็จแล้วเรายก ตีนผีขึ้น ยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วเราเอาด้ายเนี่ย เอาผ้าตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องนี้ สอดเข้าไปแบบนี้เลย ดึงหางด้ายนะคะ ให้ผ้าสอดเข้าไป แล้วก็กดตีนผีลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ววางก้านตีนผีลงนะคะ ลักษณะผ้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือให้ริมผ้าตรงเนี้ยอยู่ขอบตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็ริมผ้าตรงเนี้ยอยู่ขอบตีนผีตรงนี้พอดีนะคะ ห้ามให้เขาไหลเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือถ้าผ้าเกินขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องให้เขาอยู่ตรงช่องไฟตรงนี้พอดีนะคะ ถึงจะม้วนริมแบนออกมาสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มม้วนริมแบนกันเลยค่ะ ดึงหางด้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ม้วนต่อได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ม้วนริมแบนไม่ต้อง ย้ำนะคะ ยกก้านตีนผีขึ้นได้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ ค่ะ ม้วนออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านที่เราม้วนเก็บริมผ้าเข้าไป ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ภาพอาจจะเบลอนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ต่ายก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวจะทำตีนผีคลิปต่อๆไปออกมาให้ได้รับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ